สวัสดีจ้า แฟนมีดโต้ตาแว่นทุกทุกคน มามื้อนี้ยายนงสิพามาเบิ่ง การชุบมีดแฟชั่น คลิปที่แล้วก็คือ พามาเบิ่งตอนนวด ตอนตีมีดแฟชั่น คลิปนี้ยายนงพามาเบิ่ง วิธีชุบมีดแฟชั่นให้แข็ง สิชุบแบบใด ตาแว่นสิเฮ็ดให้เบิ่งนี่ยายนงพามาเบิ่งพร้อมๆกัน นี่ค่ะ กำลังเผา เอามีดแฟชั่น เผาเข้าไปนี่ใส่ในเตาเผาเข้าไปแล้วก็ มาชุบ สังเกตการชุบเนาะนี่พี่น้อง
นี่คือเทคนิคการชุบ
การชุบต้องใส่เทคนิคต้องมีเทคนิคเลยค่ะต้องมีความชำนาญในการชุบ เฮ็ดมีดเฮ็ดให้สวยให้งามแล้วก็ต้องมีความชำนาญในการชุบการใส่งาน ถึงจะทนทาน สังเกตด้วยตาเปล่าซุปกับซุปน้ำเปล่าๆเฮานี่ล่ะค่ะ ไปไปขึ้นไฟ นี่เอาการ สังเกตด้วยตาเปล่าบ่มั่นใจเฮาก็เอาตะไบมายามเบิ่งเอาตะไบมายามเบิ่ง การชุบนี่ต้อง เผาพรมให้แดง เผาเฉพาะพรม ให้แดงได้ที่ไม่ค่อยชุบได้ ชุบมาสิเอาก้า แข็งปานใดหรือสิ เอาปานกลาง ต้องสังเกตต้องมีเทคนิค ต้องมีเทคนิคในการชุบในการเผา
การชุบน้ำมีดสิแข็งกว่าอันอื่น แข็งกว่าแบบอื่น
แว่นว่าการชุบน้ำเปล่านี่มีดจะแข็งกว่าทุกอย่างเลย แล้วมีดแฟชั่นของตาแว่นนี่เฮ็ดจากเหล็กแหนบทุกอย่างต้องเฮ็ดจากเหล็กแหนบเท่านั้น เหล็กแหนบเป็นเหล็กที่ทนทานใช้งานดี
น้ำมันมีจุดเย็นหลายกว่าอันอื่น
เพิ่นว่าการชุบด้วยน้ำเปล่านี่น้ำเปล่านี่มีจุดเย็น
ความเย็น
มีความเย็นในจุดเย็นกว่าทุกอย่าง สังเกต วิธีชุบเด้อ
การหดตัวของเหล็กดีขึ้น ดีกว่าอันอื่น
การชุบด้วยน้ำเปล่านี่การหดตัวของเหล็กดีกว่าทุกทุกอย่าง แต่ ต้องมีความชำนาญในการชุบ
น้ำร้อนก็ชุบบ่ได้
อืม
ถ้าชุบน้ำมันมันก็ร้อน
อืม
เฮ็ดให้เหล็กหดตัวได้น้อย
อืมให้
บ่เต็มที่
เหล็กหดตัวบ่เต็มที่
เออ เพราะว่าเขาบ่มีความเย็นส่ำน้ำ
อืม การต้องคืนไป บ่ให้ คืนปลายไว้บ่ให้ปลายหัก
การหดตัวโมเลกุลของเหล็กสิยืด
อืม
หดตัวได้ดีกว่าคือน้ำ
โอ้ โมเลกุล ของเหล็กสิหดตัวได้ดี
ดีกว่าเป็นการเพิ่มคาร์บอน
เออ
คาร์บอนลงไปในเหล็ก
อืม หลังจาก คืนปลายไว้นิดนึง แล้วก็เอามาดัด อืม นี่คือ มีดแฟชั่น มีดแฟชั่นที่ทำด้วยเหล็กแหนบ
การชุบน้ำ รองลงมาจากการชุบน้ำยา
อืม อืม
การหดโตของเหล็กรองจากชุบน้ำยา
ต้องเผาเหล็ก เผาคมให้แดงสม่ำเสมอ ให้แดง ระวังคมต้องแดงสม่ำเสมอให้แดงให้ ได้ที่เราจังค่อยเอาไปชุบ อันมีดดวงนี้ กำลังนิยมค่ะนี่เป็นยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยเดี๋ยวนี้อยู่ปัจจุบันนี้เลย ลูกค้าสั่งหลาย
แม่นหมดสิล่ะ ของบ้านนี่หมดสิหลายๆบ้านนี่
ครับ ครับ
กำลังกำลังเสือไปตา
ครับ
อันนี้ พี่น้องที่ได้เบิ้งที่ได้ เห็นแล้วถ้าสนใจก็โทรมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สอง พี่น้อง หลังจากชุบแล้วก็เอามาขัดค่ะ หลังจากชุบแล้ว ลอกกันด้วยจ้ะ ชุบแล้วก็เอามาขัดให้สวยงามให้เรียบสวยงามค่ะนี่ นี่ อันนี้ก็ขัดแล้ว นี่ค่ะมาเบิ่งการขัดแล้วนี่ค่ะ อันนี้เป็นมีด อันนี้เป็นมีดทรงปลาหลด สิบคูณสองอันนี้ อันสิบคูณสองอันนี้ราคาห้าร้อยบาท อ่ามาเบิ่งอันนี้ค่ะมาเบิ่งมีดแฟชั่นอันนี้ อันนี้สาม โอ้ยอันนี้สี่คูณสองจุดสอง อันนี้ราคาสี่ร้อยบาท อันนี้มีดทรงกุลขาอันนี้ อันนี้เจ็ดคูณหนึ่งจุดห้าอันนี้ เจ็ดคูณหนึ่งจุดห้าราคาสี่ร้อยบาท นี่พี่น้อง พี่น้องเบิ่งแล้วเห็นแล้วสนใจก็โทรมาหาตาแว่นได้ที่ศูนย์เก้าสามสี่เก้าหกสามแปดห้าสองพี่น้องเพจ เห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มีดโต้ตาแว่นเด้อค่ะ วันนี้ยายนงก็พามาเบิ่งสำนีก่อนยายนงขอขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามพี่น้องที่ให้กำลังใจ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ